สวัสดีจ้าพี่น้อง กันทยา จะพามาตัดมันพี่น้อง มานี่ มันก็มีแต่หัวใหญ่ๆเด้พี่น้องมันระยองเก่าพี่น้องมีแต่หัวใหญ่ๆเลย พี่น้อง พี่น้องพากันมาสับมันเด้อพี่น้องสับหัวมัน อันนี้มันระยองเก่าพี่น้องหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยหัวใหญ่ปุกลุกลิกๆทั้งนั้นเลย เงาก็ใหญ่พี่น้อง
หัวก็ใหญ่
หัวก็ใหญ่
แป้งก็ดี
แป้งก็ดี อัน ปวดแขนพี่น้องซับไปกับปวดแขนกันไป เพราะว่าบ่มีคนหลายเนาะเอาแต่พี่แต่น้องเข้ามา เข้าก็เลย ต้องมาเฮ็ดกันเอง โอ้ยพูนนะพี่น้อง ก้มก็บ่ได้
มัน มันก็หัวใหญ่เด้
เออมันกับหัวใหญ่ก้มก็บ่ได้ได้ปวดแอว
ไอ้มั่งเอา
ต้องนั่งต้อง
มันมันหัวใหญ่
เออต้องนั่งซับเอา มาเด้อพี่น้องมาซับมันน้ำกัน มันนี่มันต้อง ปลูก สักสองสามอย่างพี่น้อง เอาระยองเก้าใส่น้ำแน่เกษตรศาสตร์ใส่น้ำแน่ เก่าตรงใส่ไอ้ห้วยบงกับใส่น้ำแน่แล้วเวลาวัดแป้งมันจังเอาไปเทียบกันว่าอันใดแป้งดีกว่ากันพี่น้อง เฮาอย่าไปเฮ็ด อันเดียว
โอ้มันหัวใหญ่เด้อนี่
หัวใหญ่จิ พุ่น
ปวดแขน
เหงามันพุ่น เหงาใหญ่ได้พี่น้อง อืม อืม
โอ้ยสอนมันเด้
ตะอ่อนมันหัวใหญ่เด้
มันหัวใหญ่
ไว้บ่ละญา
ไหวไหวโอ้สอนหัวนี่เด้เงานี่เด้พูด
เอามีดอีบางมาเด้นี่
หัวใหญ่คักเด้อ
ทั้งมีดอีบางทั้งอีขอ
หัวกระดกพวกหัว
หัวกระดก แป้งดีอยู่พี่น้องระยองเก้า
แป้งดีเด้อนี่ ในราคาดีเด้อ เบิ่งพ่อแน่ขนมหัวมันนี่
มีแต่หัวมันใหญ่ๆอยู่พี่น้อง
เอาไอ้ไหนที่มันบ่เป็นเพี้ยนะเบิ่ง
พี่น้องอันนี้แชมป์พี่น้อง
บ่ปนบ่ปนกะปนปนนี่ก็เทศานนี่
อืม พี่น้อง นี่แชมป์พี่น้อง ผมซื้อผมซื้อว่าแชมป์อีหลีเด้ หัวใหญ่อีหลี พูน่ะ อืมพูน่ะ อืม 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 นี่เบิ้งเงานี่พี่น้อง แชมป์ นี่เบิ้งหัวนี่ พี่ พี่พี่น้อง ไงคักไงแน่ แป้งดีพี่น้อง
พี่น้องแบ่งดี
อัน แก้มแป้งดี
เออเอาพันมันบ่
เอาพันไหมบ่พอมึงเก็บยืนมาเก็บพันอยู่บ่เฮ้ย
เก็บ
เก็บเออเก็บ พอได้ซับต้นมันเนี่ย สมซื้อแชมป์มิลีพี่น้อง เหงาง่ายกระดอกเลย โอ้ย
อิหยังล่ะ
เขา
โอ้ดึงแห้งโพดเขางามเจ้าของเลย
นี่ พูดพี่น้องเบิ้ง
โอ้กันเนี่ย
โอ้ย
มันเล็กว่าไงถือว่าดีเนาะ
ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้กันทยาในเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง สวัสดีจ้า